สวัสดีครับวันนี้เราจะพามาชมสวนกันนะครับ นี่ทางนี้ก็จะเป็นศาลาที่ใช้ขายข้าวโพดนะครับ
อันนี้เอาไว้ขายข้าวโพดครับช่วงฤดูแล้งตอนนี้ก็คือยังไม่ได้ขายเดี๋ยวพาเดินไปเรื่อยๆ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นไร่นาข้าวออกรวงแล้ว
อ๋ออันนี้เป็นนาข้าวนะครับอันนี้เป็นข้าวดออันนี้เริ่มออกรวงแล้วนะครับผมก็ โซนนี้แหละพอดี
เป็น มันมะเขือเทศราชินี
มะเขือเทศราชินีนะครับตัวนี้ก็คือเพิ่งปลูก นะครับปีนี้ก็ใช้พยางนะครับเพราะว่าฝนตกนะครับเนี่ย ใช้พยางปลูกเดี๋ยวเราพาเดินไปเรื่อยๆนะครับกับพื้นที่ประมาณ12ไร่เนาะ นะครับ
โอ้ต้นยางใหญ่มาก
นี่ก็คือต้นยางนาใช่ไหมผู้ดิต
ใหญ่มากโอ้โห
ยางนา นะครับทางเข้าก็จะเป็นต้นยางนานะครับ ยางนาทั้งหมดนะครับก็ ทางเข้ามีต้นอะไรบ้างผู้ดิตขี้เหล็ก
ผักขี้เหล็ก
มีขี้เหล็ก
ผักขมหรือเปล่าหรือว่าผักอะไรนะ
ผักคะบะ
แล้วผักคะต้นยางค่ะ
แล้วก็ อันนี้ข่าจะค่อนข้างเยอะมาก
ต้นยางต้นเบลอสูงมาก
นะครับ ยางนา
ก็เป็นต้นไผ่ยักษ์
ฝั่งนี้เป็นแปลงหญ้านะครับแปลงหญ้าเพงกุล่าแล้วก็ต้นไผ่ใช่ไหมพอดี
ไผ่ยักษ์ด้วย
เป็นไผ่กิมซุงนะครับตัวนี้
นี่ตรงนี้ก็จะเป็น
ส่วนนี้ก็เป็น
เครือมันที่ตายแล้ว
มันป่านะครับเนี่ย
มันป่าที่ตายแล้ว
นี่ดูหัวนี่ เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมหัวมันเนี่ยนี่ไง
นี่หัวมันป่านี่ไง
นี่ไง
อู้เละแล้วไม่
มันก็เราไม่ได้กินมันปีที่แล้วปีนี้มันออกใหม่นะครับตัวนี้ แต่มันมือเสือนะครับมันมือเสืออันนี้คืออะไรรู้ไหมพอดิต คือหมักผีพ่วน
นี่คือ อ๋อหมักผีพ่วน
ใช่ นี่ตรงนี้จะเป็นแปลงอะไรพอดิต
มะนาว
แปลงมะนาวนะครับส่วนนี้ก็มะนาว
มีอะไรเยอะแยะเลยแปลงมะนาว
ด้านในนะครับ
เคยมีพงมีพึ่ง
มีมะนาวอันนี้ก็เป็น
ห้องน้ำห้องน้ำ
นี่เขาเรียกเป็นอะไรพอดิต เป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำประจำสวนนะครับ
ใหญ่
นี่ไงเป็นห้องน้ำ
เก็บเสียงด้วย
อันนี้เป็นต้นไผ่ยักษ์เมืองน่านนะครับเนี่ยต้นค่อนข้างใหญ่เลยเนาะ นะครับเนี่ยโซนนี้ นะครับก็ใหญ่มากเนาะผู้ดิต
หน่อสูงกว่าตัวมือ
หน่อสูงมากนะครับอันนี้ไผ่ยักษ์เมืองน่านเนาะไปเดี๋ยวเดิน มาตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสระเล็กก็จะมีปลานะครับเนี่ยสมัครบ่อนี้จะเป็นปลาอะไรผลิต
ส่วนมากจะเป็นปลานิล ปลานิล
ปลานิลแล้วก็หอย
ปลาบึก หอย
มีปลาบึกด้วยใช่ไหม
นี่ค่ะ
เนี่ยหอยก็ค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวผู้ดิตพาลงไปดูเห็นไหม
นี้
ลองยกดูสิผู้ดิตตามกิ่งไม้โอ้มันยกไม่ได้มันเป็นราก
มันเป็นราก
ลองยกกิ่งเล็กๆนะ เห็นไหม ลองดูซิเห็นไหมนั่นไงหอยไหน นี่ไงอันนี้ก็มีหอยขม
อยู่ตรงนี้นะแน่นอนขึ้นนี้เลย
จะอยู่ เยอะมากนะครับแถวนี้ก็จะเป็นหอยขมเนาะอันนี้
ต้องเอากิ่งมะพร้าวมาวาง
ต้องเอาก้านมะพร้าวมาวางนะครับนะหอยเยอะใช่ไหมผู้ดิต
เยอะ มันอยู่จนตะไคร่น้ำขึ้น
มีต่อ อยู่จนตะไคร่น้ำขึ้นเลยเห็นไหมนี่ไง ปล่อยลงไปนะ
ตัวใหญ่กว่านี้ก็มี
อันนี้จะเป็นบ่อปลานิลคือปล่อยครั้งเดียวแล้วเขาจะ
ขยายพันธุ์
ออกลูกตรงนี้นะครับ ขยายพันธุ์เนี่ยสังเกตลูกเขาจะเยอะมากคุณดิต ไว้นี่ไงนี่คือลูกปลานิลนะครับ
นู่นตรงนู้นเริ่มโตแล้วใกล้จะโตแล้ว
นี่ไงเห็นไหมครับ แล้วเราค่อยจับจากบ่อนี้นะครับ ไปปล่อยบ่ออื่น นะครับเนี่ยแล้วก็เอามาปล่อยบ่อนี้ฮะเนี่ย
แล้วก็ตรงนี้เพิ่งเพาะปลานิล
ใช่ไหมผู้ดิต
ตัวนี้เพิ่งเพาะ
ตัวนี้ก็คือเป็นปลานิลเล็ก ที่เอามา ปล่อยบ่อนี้นะครับ นี่บ่อนี้ก็จะเป็นบ่อปลานิลเห็นไหม นี่ครับเนี่ยเราขึ้นมาอนุบาลตรงนี้นะครับ เพื่อให้อาหารแล้วก็เวลาเขาโตเราค่อยย้ายไปลงสระอีกสระหนึ่งนะครับเนี่ยส่วนนี้ก็ปลานิลจะค่อนข้างเยอะ
น้ำลึกมาก
นะครับบ่อปลานิลเนี่ยบ่ออนุบาลนะครับเนี่ย ตัวนี้2บ่อเนาะ นะครับ
โอ้โหจับแหปูมาจากไหนอะ
นี่ผักตบชวาเอามาไว้
ผักตบชวา
ป่ะเดี๋ยวเดิน
บีบแล้วฟินดี
ชมอีกนะครับเนาะ
ตรงนี้เป็นครัว
อันนี้เป็นโรงครัวนะครับเนี่ย เผื่อไว้ทำอาหารนะนอกจากบ่อปลานิลแล้วนะครับลอง
มีพวกหนูทำรัง
อันนี้เป็นเถียงนานะครับ เถียงนา ถัดจากบ่อปลานิลก็จะเป็นเขาเรียกบ่ออะไรพอดีเนี่ย
บอเนดอแองอ
บ่อแหนแดงนะครับเนี่ยแหนแดงนี้เลี้ยงนานหรือยังพอดี
นานแล้ว
นานมากนะครับเนี่ยไม่รู้กี่ปีแล้วนะครับ ก็ อยู่แบบนี้นะครับเนี่ยก็มีร่มแล้วก็เจอแดดนะครับแล้วก็
ขยายพันธุ์
ขยายพันธุ์เองนะครับเนาะเราปล่อยแค่ครั้งเดียวครับประมาณไม่ถึงกิโลนะครับเนี่ยบ่อนี้แล้วก็ ไม่รู้กี่ปีแล้วนะครับเนาะ3-4 ปีแล้วนะครับ อาจจะมากกว่านี้นะครับเนาะก็ไม่เคยปล่อยใหม่แล้วก็ ไม่ต้องทำอะไรเนาะใช่ไหมผู้ดิตไม่ทำอะไรเลย
มาเก็บอย่างเดียว
มาเก็บอย่างเดียวเก็บให้อะไรบ้าง
ปล่อยไปอย่างเก็บให้ ตักมีให้กบให้ปลา
ให้กบให้ปลาให้หมูให้ไก่
ให้หมูไก่ แล้วก็ น่าจะหมดแล้ว
อ๋อก็สมมติอันนี้ก็คือเป็นแหล่งอาหารของสัตว์ในสวนเนาะ นะครับเดี๋ยวเดินมาโซนนี้ก่อนแล้วค่อยกลับออกมานะครับ เนี่ย
ที่ตรงนี้เอาปลาลินตกได้เมื่อเช้ามา
ปลานิลเอามาปล่อยไว้นะครับ
ว่าจะกินมื้อเที่ยง
เอาไว้กินเที่ยงเนาะผู้ดิตตกปลาก็อาจจะมาเลี้ยงไว้ตัวนี้ อันนี้บ่ออะไรผู้ดิต
ตัวปลาดุก
อันนี้จะเป็นปลาช่อนนะผู้ดิตนะ
อ้าว
ใช่นี่คือลูกปลาช่อนทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยเอามาเลี้ยงไว้ แต่ก่อนก็คือบ่อนี้จะเป็นบ่อเพาะกบแล้วก็เพาะปลาดุกใช่ไหมผู้ดิต
นั่งแล้ว
อันนี้ก็คือปลาช่อนทั้งหมดนะครับ
ว้าว
ทดลองเลี้ยงนะครับปลาช่อนนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่โตนะครับ ประมาณนิ้วชี้เนาะ นะครับ
นี่ไงฟูขึ้นมานี่ตัวนี้
โอเคครับประมาณนิ้วชี้นะครับเนาะโซนนี้ก็จะเป็น
ไข่ต้ม
โซนของผลกระท้อนนะครับเนี่ยโซนนี้ก็เป็นพวกไผ่ นะครับ ต้นยางนาเนาะนะครับไผ่จะอยู่โซนนี้ทั้งหมด นะครับ
นี้เป็นสระข้องหมู
แล้วก็โซนนี้จะเป็น พวกหมูพวกไก่ใช่ไหมผู้ดิต
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสระเป็นบ่อ
ครับอันนี้ไก่นี่ก็จะกินแหนแดงนะอันนี้เป็นไก่บ้าน ครับตัวนี้เป็นไก่ไข่นะครับเนี่ย นะครับ ประมาณ7 ตัว8ตัวนะครับเนี่ยประมาณ8ตัว
เป็นไก่ พันแดง
โซนนี้ก็จะเป็นหมู นี่ตัวใหญ่มากนะครับ หมูนะครับ หมูป่า
พี่เบิ้มหมูเบิ้ม
นะครับเนี่ย
หมูเบิ้ม
โซนนี้
มีเขี้ยวแล้วหมูเบิ้ม
นะครับก็โซนนี้ก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับ เวลาหมูได้ลูกก็จะมาปล่อยไว้ตรงนี้นะครับ โซนหมูทั้งหมดนะครับโซนนี้นี่ก็จะเป็นไผ่ ไผ่บงหวานนะครับเนี่ย
เบบี้เอิร์ธ
นะครับ ก็จะเป็นทางเดินนะครับเดินทางเดินไปจนทะลุ
หวาน เมื่อเช้าเห็นหน่อมันอยู่
นะฮะไผ่บงหวานนี่กินได้เลยใช่ไหมผู้ดิต
ใช่
บ่อนี้ก็จะเป็น บ่อปลานิลปลาตะเพียนแล้วก็ปลาบึกนะครับปลาหมึกก็
มีหมดเลยปลาช่อนก็มี
มีช่อนมีอะไรมีหมดทุกปลานะครับโซนนี้
เกือบทุกปลา
ปลาบึกใหญ่ไหมผู้ดิต
ใหญ่มาก
ใหญ่มากเลยใช่ไหมครับ10 กว่าโลขึ้นนะครับเนาะ
ไข่น่ากินจังเลยอ่ะ
ประมาณ10 กว่าโลนี่ก็มีไผ่ป่ะ
กินได้ไหม
เดี๋ยวเดิน ออกไปตรงไหน
เป็น นู่นหน่อใหญ่มาก
เดินออกทางเดิมป่ะ มาผู้ดิต
ทางเดิน
ออกมาทางนี้นะครับ เดี๋ยวพาเดินดูโดยรอบนะครับ เพราะว่า พื้นที่ 12 ไร่นะครับ โดยประมาณก็
กว้างมาก
กว้างมากนะครับเนาะเพราะทำเกษตรทุกพื้นที่ทุกตารางนิ้ว นะครับ
โคกหนองนาโมเดล
ป่ะ เป็นโคกหนองนาเลยอ๋อต้นมะพร้าวก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ต้นมะม่วงอะไรก็ โตหมดแล้วนะครับเนาะโซนนี้ก็ ไม่ได้เพาะปลาดุกแล้ว ไม่ได้เพาะกบแล้วนะครับเนาะแต่ก่อนจะเพาะกบเพาะปลาดุก ก็เอามาอนุบาลนะครับ นี่เถียงนาอันนี้เพิ่งหมดฤดูฝนนะครับ ก็จะเริ่ม
เป็นฤดูแล้งเอ้ยไม่ใช่
เป็นฤดูใบไม้ผลิแล้วเริ่มหนาวแล้ว
นี่ ละมุดละมุด
ต้นละมุด ป่ะ อันนี้เป็นถังเอาไว้หมักนะครับ เอาไว้หมักพวกข้าวโพด
ส่วนข้าวโพด
นะครับ ต้นข้าวโพดไว้ให้วัวเนาะ นะครับ ก็เดี๋ยวเดินมา
ตรงนี้เป็นที่
ตรงนี้
เป็นโดมอนุบาลต้นข้าวโพด
โดม ข้าวโพดตัวนี้ก็คือเป็น
กระชังเลี้ยงปลาดุก
ปลานิลนะครับกระชังปลานิลเวลาเราจับได้นะครับ เราก็เอาขึ้นมาปล่อยไว้ตรงนี้นะครับ เวลาเราจะทานมันจะได้สะดวกเนาะ นะครับ อันนี้เดินไปตรงไหนผู้ดิต
ตรงไหนก่อนดี
อันนี้ต้นมะพร้าว
ตรงนู้น
อันนี้อร่อยไหมพอดีเน่เพิ่งกินไปดกไหมพอดีต้นนี้
ผมเพิ่งปีนไปเก็บอร่อย ดก
ต้นนี้ดกมากนะครับเนี่ยมะพร้าว
แต่เสียดายบางลูกมันก็จะเป็นแบบนี้
ไอ้บางลูกอันนี้เป็นชุดแรกนะครับที่มันเป็น นะครับครั้งแรกก็จะไม่สมบูรณ์นะเป็นตัวอนุบาลนะครับ อนุบาลพวกเกี่ยวกับต้นข้าวโพดหรือต้นมะเขือเทศนะครับเนาะส่วนน้องก็เป็นบ่อปลากับ
ปลาดุก
ปลาดุกปลานิลนะครับปลาเผาะ
ก็มี แล้วก็มีแก้วมังกรด้วย
นะครับ แล้วก็แก้วมังกรจะปลูกด้านหลังนะครับ ปลูกผักแล้วก็ต้น มะพร้าวเนาะนะครับ มะพร้าวก็ประมาณ 30 ต้นก็จะปลูกรอบสระอันนี้เป็นสระเล็กๆนะครับ เดี๋ยวพามาดู นะครับ เป็นสระเล็กๆนะครับ ประมาณ 3-4 ลูกนะครับ เนี่ยเราก็จัดสรรในการปล่อยปลาเนาะ นะฮะ นะครับส่วนนี้ก็จะเป็นสระตรงโน้นก็จะเป็นปลาบึกนะครับพวกปลาเผาะส่วนนี้เป็นปลานิลกับกระชังกบนะครับตัวนี้เป็นปลาดุก
นี่กระชัง
นะครับเนี่ย
กับตัวโน้น
นะฮะตัวนั้นก็เป็นพวกปลูกไม้เลื้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก
ถั่วพู
ถั่วพูนะครับพวกอะไรต่างๆเสาวรสอะไรก็อยู่ตรงโน้นนะครับ
สับปะรด ถั่ว
อันนี้ต้นอะไรรู้ไหมผู้ดิษ
ไหนกับ
นี่ใบบัวบกนะครับนี่เยอะมากนะครับเต็มเลยเนาะ
นี่กะเพราสีม่วง
แล้วก็มีกะเพราใบม่วงอันนี้ม่วงแท้นะครับ เดิมๆเลยเป็นไงผู้ดิษกิน
หอมมาก
หอมมากใส่ผัดเผ็ดกบเนาะ นี่เป็นระบบน้ำโซลาร์เซลล์นะครับคราวนี้เดินมาดู
นี่มาดูทางนี้จะพามาดูอะไร
ระบบน้ำโซลาร์เซลล์เนาะนะครับอันนี้ปล่อยขึ้นถัง นะครับถัง 3,000 ลิตรนะครับก็คือใช้น้ำ ทั่วทั้งแปลงนาเลยนะครับ
นู่นเขาเรียกว่าแมงแคงอะไรนะ มีหลายตัว
อ๋อนี่ไงแมงแคงเยอะมากนะครับแมงแคงตัวเล็กๆนะครับ เนี่ยเดี๋ยวให้ดู
ขายแพงมาก
นี่ไงเนี่ย นี่ไงเห็นไหมครับแมงแคงตัวเนี้ย
ซูม
นี่ไง กินได้นะครับโอ้หล่นละ ปกติเขาจะออกเยอะมากนะครับจะจับเลื้อยเต็มเลย
ขายแพงมากกิโลละ500
นะครับ กิโลละ500ขายแพงมากอันนี้จะเป็นถัง ครับที่ส่งใช้ระบบประปาเนาะแล้วก็เดินน้ำไปทั่วแปลงนานะครับเนี่ยแล้วก็ต่อท่อ
นี่ตัวนี้ก็เปิดได้ ไม่เปิดดีกว่า
ตัวนี้ ไป เดี๋ยวพามาดูบ่อน้ำแล้วก็ระบบโซลาร์เซลล์เนาะ นี้บ่อน้ำเจาะประมาณ53เมตรนะครับ ใช้ submerse นะครับ 1,500 วัตต์ในการดูดนะครับโดยใช้แผงโซลาร์เซลล์4แผงนะครับแผงละ400วัตต์ นะครับเนาะก็ประมาณ 1,600 วัตต์แล้วก็
ตรงนี้ก็จะมีเบ็ดตกปลาให้ใคร
ดูดขึ้นถังแล้วก็ส่งนะครับส่งไปทั่วแปลงนาเลยเนาะนะครับ
ตรงนี้ปลาเยอะมาก
นี่ปลาเยอะมากใช่ไหม
ยิงจุดๆเลย
เนี่ย
แล้วก็มีเบ็ดให้ตก
เอาเบ็ดตรงนี้จะเป็นมุม จับปลาของสระแปลงนี้นะครับแล้วก็เปิดโซลาร์เซลล์ไว้ ให้ปลาเนาะนะครับปลาผู้ดิษเดี๋ยวพาเดินต่อเนาะนะครับ อันนี้เป็นโซลาร์เซลล์นะครับก็จะเก็บนี้ตัวนั้นก็คือจะเป็นพวกเกี่ยวกับฟาง
ตรงนั้นเป็นถังฟาง
นะครับฟางข้าวนะครับเราเก็บไว้ตรงนี้ก็คือปล่อยไว้สำหรับให้วัวออกมา นอนพักนะครับช่วงฤดูฝนนะครับเนี่ยโซนเนี้ย นะครับช่วงแล้งเราก็ปลูกนะครับอันนี้จะเป็นแปลงนานะครับนะแปลงนา
นี่มีเขียนไว้ด้วยมี
โซนนี้ ก็จะเป็นส่วนมากแปลงนาเราก็จะเป็นแปลงสาธิตในการ ใช้ปุ๋ยสั่งตัด
ต้นทุนค่าปุ๋ยเคมี 648 บาท
นะครับเนี่ยก็ ส่วนมากเราคือใช้ปุ๋ย
ต่อไร่
ผสมเองเนาะซื้อแม่ปุ๋ยมาแล้วก็ผสม
ผลผลิตจาก
นะครับ
ต่อไร่ที่
มาผู้ดิษป่ะ
สูงสุด
อันนี้เป็น
ต่อไร่
โซนของแหล่งผลิตอาหารของปลาเนาะนะครับเราก็จะใช้ไม้กั้นไว้เผื่อว่ามันไม่เห็นไม้เนาะใช้ไม้รอบแล้วก็ใช้พวกฟางข้าวนะครับเศษฟางข้าวเศษหญ้าอะไรก็จะลงตรงนี้ทั้งหมด นะครับเนาะแล้วก็
เกลือ
มาทิ้งไว้นะครับ ให้ปลามันมา
จากข้าวก็อยู่ตรงนี้
กินอาหารกินอะไรตรงนี้เนาะ นะครับนี่
จอกแหนเอ้ยไม่ใช่จอกแหนน่ารักมากผักตบชวา
ผักตบเล็กโซนนี้ก็เป็นปศุสัตว์ก็คือวัวนะครับเนี่ยคอกวัวใช่ไหมผู้ดิต
ต้นเล็กๆอ้าววัวหาย
วัวไปผูกไว้ด้านนอกแล้วนะครับ
อ๋อไปจัง
โซนนี้ก็เป็นวัวนะครับสระโดยรอบสระก็คือจะเป็นพวก ข่าทั้งหมดแล้วก็ต้นมะม่วงนะครับ ต้นงิ้ว แล้วก็มะขามป้อมเนาะนะฮะโซนนี้ก็คือสระก็คือจะมีข่านะครับ เป็นพืชต่ำแล้วก็สูงขึ้นมาคือต้นมะม่วงทั้งหมด
เพิ่งเห็น
นะครับเนาะ
สวนเรามีผักแว่นด้วย
มีผักแว่นด้วย
เขาบอกว่าโชคดีใครมี
โชคดีใช่ไหมโซนนี้จะเป็นแปลงนานะครับเนาะ แปลงนาก็ตรงคะนาก็จะเป็นต้นมะม่วงนะครับ ที่ปลูกไว้ ฝั่งนี้จะเป็น ข้าวกข6นะครับโซนนี้ก็จะเป็นข้าว มะลิ105นะครับ แล้วก็โซนน้องก็เป็นข้าวเหนียว นะครับ
ปลาอะไรอ่ะ
ตัวนี้คือเป็นปลานิลนะครับ เลี้ยงปลาในนาข้าวนะครับเนี่ยปลากินข้าวหมดเลย เห็นไหมผู้ดิต
ข้าวเหี่ยวแล้วมีปลาอันนั้นด้วยปลาใน
เห็นไหม
มีปลาในท้องด้วย
เห็นไหมนะปลานะครับ ปลาค่อนข้างเยอะ อันนี้พื้นที่ก็ไม่กว้างนะครับ ประมาณงานหนึ่งเนาะแต่ก็เลี้ยงปลานะครับ
นี่
ลงปลานิลไว้นะครับ เพราะว่า
นี่
ปลานิลอย่างที่ผมว่าก็คือแหล่งผลิต ลูกปลานิลเราก็คือตรงสระลูกเล็กนะครับ เพราะเป็นปลาธรรมชาตินะครับ เป็นปลานิลที่สามารถขยายพันธุ์ได้นะครับ ไม่ใช่ปลานิลหมันหรือปลานิล CP อะไรเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาลูกมันออกเราก็จับลูกมันมาปล่อยไว้ตาม แปลงนาหรือตามบ่อขนาดเล็กนะครับ เราก็ ให้แหนแดงให้อะไรไปเลี้ยงมันก็เวลามันโตขึ้นเราก็เอาไปกระจายไว้ตรงสระลูกเล็กนะครับเนาะที่ให้เห็นเป็นปลาตรงโน้นนะครับเนาะเราก็จะวนกันอย่างนี้นะครับ มันก็จะมีปลาอยู่ตลอดทั้งปี
นี่มาดูรวงข้าวฟูมาก
นะครับ อันนี้ข้าวมันหล่นเนาะนะครับ มันออกมาแล้ว
แล้วก็มีแมลงอะไรด้วยเนี่ย
ไหนแมลงอะไรผู้ดิต
เขาเรียกว่าแมงช้างเนี่ยแต่ก่อนจับมาเลี้ยงนี่
ไหนแมงช้างหรือแมงอะไรอ๋อนั่นไง
แมงช้าง
ป่ะเดี๋ยวเดินดูแปลงนาผู้ดิต
เกาะแน่นมาก มันตัวเดียวกันกับเมื่อเช้าหรือเปล่า
อันนี้ก็คือเลี้ยงปลาในนาข้าวแต่ว่า ตอนนี้เอาปลามาปล่อยนะครับต้นข้าวยังเล็กมากเนาะทำให้บางส่วนก็คือ
แต่ตรงนี้ไม่มีข้าวแล้ว โดนแทะ
โดนแทะกินทั้งหมดนะครับเนี่ยโซนนี้ก็ยังรอดอยู่
อู้ตั๊กแตนเยอะมาก
โอ้ตะกแตนเยอะมากพอดีเห็นไหม
หนูจับตั๊กแตน
ครับโซนนี้จะเป็นข้าว นะครับ ข้าวหอมมะลิ105นะครับเนี่ยพื้นที่ประมาณ2ไร่ นะครับ เฉพาะที่ปลูกข้าวตัวนี้ ตรงโน้นก็คือข้าวกข6ครับพื้นที่ประมาณ2ไร่ เนาะนะครับ แล้วก็มาดูโซนนี้นะครับ ก็จะออกมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ แปลงนาเราก็อยู่ที่2ไร่นะครับเนี่ยตัวนี้ก็ เป็นข้าวเหนียวดอนะครับเนาะเนี่ยก็กำลัง จะแทงรวงนะครับเนี่ยกำลังเริ่มออกรวงเนาะอีกประมาณ 3-4 วันก็น่าจะออกรวง แล้วเนาะ นะครับที่ออกก่อนเนี่ยเป็นอันนี้เป็นข้าวปนเนาะ นะครับเนี่ยออกมา นะครับเนี่ยส่วนนี้ก็เริ่มออกแล้วนะครับ เริ่มออกรวงแล้ว นะครับเนี่ยส่วนตัวนั้นก็เอาไว้ผูกวัวเนาะ นะครับเนี่ยอันนั้นก็คือไม่ได้ทำนานะครับ เอาไว้ผูกวัวช่วงฤดูฝนแล้วก็ช่วงสักพักนะครับเนี่ยเดี๋ยวน้ำแห้งแล้วก็จะเริ่มปลูกข้าวโพดก่อนนะครับเนี่ยเราจะได้มีพื้นที่ในการปลูกข้าวโพด นะครับโซนโน้นเนาะนะครับ ก็ เดินมาก็จะสุดแล้วนะครับเนี่ยไปอีกประมาณนิดนึงก็สุด แต่ว่ามันเป็นนาข้าวทั้งหมด นะครับเนาะโซนนี้ก็ วันนี้นะครับมีโอกาสมาเดินดูนะครับนาข้าว นะครับ ก็ สวนทั้งหมดนะครับ เพราะว่าไม่ได้เดินนานแล้วนะครับเนาะมันก็ต้นไม้ก็เริ่มโตทั้งหมด นะครับ ก็ช่วงนี้ปลายฝนต้นหนาวก็ส่วนมากก็จะเป็นพวกปลูกต้นไม้นะครับ แล้วก็ทำนานะครับ แต่ได้เป็นช่วง หมดจากฤดูทำนาหลังจากฤดูทำนาก็จะเป็นปลูกพวก พืชผักต่างๆ พวกข้าวโพดนะครับ พวก มะเขือเทศแล้วก็ผักนะครับ ฟักทองอะไรพวกนี้เนาะ นะครับอันนั้นก็จะเป็นพวก เผือกนะครับเนี่ยต้นเผือกก็ค่อนข้างเยอะเนาะ ก็พาเดินดูแค่นี้มาผู้ดี ฝากช่องหน่อยฝากช่องหน่อยครับ
ช่องวิศวกรชาวนาค่ะสวัสดีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันนะครับ